เอาแล้วฮะ ตื่นนอนแล้วก็อยากกินข้าวแล้ววันนี้ เปิดตู้เย็นก็บ่มีหยังมีไข่สองหน่วยเอาไข่สองหน่วยเอามาเฮามาทำเมนูทอดไข่กันดีกว่านะพี่น้องเนาะ <laughs> เออตื่นมาแล้วก็หากินข้าวเอาไข่มาเตาะอ่าเตาะใส่เอาสองหน่วยเด้อไข่นี่ฮะใส่น้ำอ่าใส่อันนี้หอยนางรมใส่เข้าไป บ่ต้องใส่หลายใส่เดี๋ยวใส่หลายแล้วมันเค็มพี่น้องใส่ผงชูรสเออใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายๆรสเอาคนๆมื้อนี้เฮาอ่าหิวข้าวแฮงตื่นมาก็อยากกินข้าวเลยเอามาเอาเขียงมาเอามีดมาซอยหอมซอยกระเทียมซอยพริกพะนะ <laughs> มาเผ็ดนี่ใส่หลายๆเด้อพี่น้องเด้อจะได้แซ่บๆนะอ่าหัวหอมใส่บางคนบ่มักก็บ่ใส่เด้อหัวหอมแดงเด้ออ่าใส่หัวหอมแดงเข้าไปหัวหอมแดงมันจะหวานๆนัวๆเด้อพี่น้องเด้อมันจะได้แซ่บๆนะสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษเด้อสูตรพิเศษนี่เราจะใส่มะนาวหน่อยนึงเด้อพี่น้องใส่มะนาวจะให้ไข่มันฟูหั้นนะ <laughs> หลังจากนั้นโอ้ยผันลิ้นลิ้นลิ้นไปลิ้นผักกันแล้วก็ใส่นมอันนี้บางคนเขาส่วนหลายจะจะใส่นมจืดแต่ว่ามื้อนี้ใส่นมข้น <laughs> นมจืดมันหมดหั้นนะก็เลยใส่นมข้นเข้าไปเอออันนี้สูตรพิเศษเด้อพี่น้องเด้อใครอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเด้อบ่เฮ็ดก็อย่า <laughs> แซ่บอีหลีคนๆเนาะเริ่มเริ่มคนให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เสียบไฟเออเสียบไฟเปิดกระทะเอออ่าใส่น้ำมันเนี่ยวิธีการใส่อ่าทอดไข่เฮาบ่ต้องให้น้ำมันร้อนหลายเด้อพี่น้องเด้ออ่าใส่น้ำมันก็ หลังจากเราใส่น้ำมันเราก็ทุบกระเทียมใส่เอ่อทุบกระเทียมใส่ทุบใส่กระเทียมเนี่ยเราเราใส่กระเทียมแบบว่าใส่ให้มันหอมซื่อๆเด้อพี่น้องแต่ว่าไฟเราเราให้มันบ่ต้องให้มันร้อนเออ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟอ่อนหน่อยนึงเนาะแล้วก็ให้ไฟมันอ่อนๆนะเราจึงใส่ไข่นะแล้วก็คนๆๆๆไข่แล้วก็เทลงไปไฟเนี่ยสังเกตเบิ่งไฟเราจะเฮ็ดไฟออกไฟอ่อนๆนะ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 พี่น้องนะ <laughs> เฮ็ดไฟอ่อนๆเข้าไปให้มันจะให้มันขึ้นมาขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาได้แบบนี้มันแซ่บเด้มันจะหอมหอมไข่เด้ไผไผไผเฮ็ดเมนูนี้ไผก็จะรู้นะไผเคยกินเนาะเมนูนี้แซ่บเมนูนี้ง่ายแล้วก็ไวพร้อมนะ <laughs> เป็นเมนูประจำนะเมนูพิเศษประจำเมนูท้ายเดือนหั้นนะแบบว่ากลางเดือนแล้วมันก็บ่ค่อยมีแนวสิกินหั้นนะก็เลยไข่สองหน่วย <laughs> เหลือไข่สองหน่วยหลังจากนั้นเราก็ บ่ต้องให้มันสุกหลาย <laughs> สุกหลายมันบ่แซ่บต้องให้กรอบนอกนุ่มในหั้นนะเนี่ยเพิ่นนะหน้าตาหลังจากนั้นเราก็เอามะเผ็ดแห้งมาคั่วเนาะ ไผบ่มักก็บ่เอาเด้อบ่มักก็บ่กินเนี่ยเนี่ยแต่ว่าส่วนตัวมักหั้นนะ <laughs> เอามาเลยเอาจานมาตักข้าวตักข้าวหิวหิวหิวตักข้าวมาเลยพี่น้อง <laughs> ตักมาแล้วเออบ่ต้องกินหลายเดี๋ยวอ้วน <laughs> หน้าปอบๆมาแล้วเนี่ยอ้วนมาแล้วมาแล้วแล้วพี่น้องมามาลองซิมคำแรกเบิ่งอื้อหือลองซิมเบิ่ง <laughs> รสชาติรสชาติเป็นจังไดรสชาติเป็นจังได
อื
เป็นจังไดครับ
มอร่อย สุดยอด
<laughs>